สวัสดีครับท่านผู้ชมก็มาพบมาพ้อกับคุณตาวิถีไทยอีกเช่นเคย เช้าเช้านี้คุณตาวิถีไทย พามาชมต้นไม้อะไรเนาะ ทำไมออกสีแดงๆแบบนี้นี่บางคนก็บอกว่าโอ้คุณตาวิถีไทย กำลังจะมีดอก ช่อดอกใหม่ใช่ไหมนี่แม่นแม่นนี่ท่านผู้ชมนี่เห็นบอกอ่า ดอก หน้าวัวสีแดงเป็นอะไรที่แบบว่าเป็นมงคลยิ่งนักเบิ่งโน้นี่ออกทั้งใบใหม่ออกทั้งดอกใหม่ป้าที่โถขักขนาดสีแดงเป็นสีแห่งความเป็นมงคล เวลาที่คนเขาสิเฮ็ด พิธีกรรมต่างๆเนาะท่านผู้ชมเนาะเอาสีแดงนี่บ่ว่าสิเป็นมาเป็นประดับเป็นผ้าเป็นอาภรณ์สวมใส่เนาะเออ ป้าทิโท แล้วยิ่งเป็นต้นไม้ที่กำลังผลิดอกออกใบ ก็บอกว่าเป็นมงคลนักแล คุณตาวิถีไทยนี่นี่ ฟอร์มใหญ่ แข็งแรงอุดมสมบูรณ์ปลูกด้วยต้นไม้อ่าเจ้าใส่ปุ๋ยหยังนี่คุณตาวิถีไทย ปุ๋ยก็จะมีขุยมะพร้าว มีอ่ามูล มูลสัตว์เนาะท่านผู้ชมเนาะอันขี้งัวว่าง่ายๆไปอืม แล้วก็มีพวกอ่า ขี้แกบ อืมใส่น้ำกัน นะ สองสามอย่าง และก็ดิน เอามาแล้วก็มีปุ๋ยอ่าละลายช้าเพื่อสิได้ให้มันกินทีละนิดทีละนิดเนาะท่านผู้ชมเนาะนี่นี่คุณตาวิถีไทย ดอกหน้าวัวสีแดงนี่คักเพิ่นว่าคักแล้วอืม แม้นว่าตัวนี้จะเป็นดอกที่ร่วงโรยไปก็ตามนี่นี่ดอกนี่ก็ร่วงโรยไปตามอายุไขแต่ก็สิมีตัวแทนขึ้นมาอีกเห็นไหม มีตัวแทนขึ้นมาอีก เป็นไม้มงคล คุณตาวิถีไทย ดอกหน้าวัวนี่เป็นไม้ฟอกอากาศด้วยไหมใช่เป็นไม้ฟอกอากาศพร้อมเนาะ ประดับไว้อยู่ใสอยู่เฮือนอยู่ซานอยู่สำนักงานอยู่ในโชว์รูมนี่อืม จะเป็นไม้ฟอกอากาศอ่า ประการที่สามเป็นต้นไม้เศรษฐกิจ เป็นมงคล ฟอกอากาศเศรษฐกิจ อ่าค้าขาย เอา เพาะพันธุ์ขยายพันธุ์ขายนี่บางคนเห็นเป็นธุรกิจนะ ขายต้นดอกหน้าวัวนี่เป็นฟาร์มใหญ่ๆเออป่าที่โทบนโบแม่นธรรมดาได้อืม ฟอร์มใหญ่ๆแบบนี้นี่บ่ต่ำกว่าอันนี้นี่เอาสมมติว่าใหญ่ๆแบบนี้บ่ต่ำกว่าห้าร้อยขึ้น ห้าร้อย หกร้อยขึ้นนะฟอร์มนี่อันนี้นี่ใบใหญ่ๆนี่นี่เออแล้วก็มีดอกสวยๆงามๆนี่ห้าร้อย หกร้อยขึ้นอืมบ่เพอพัน นะใส่กระถางใหญ่ๆแบบนี้เป็นราคา บางคนขายทางอินเทอร์เน็ต ไลฟ์สดทาง เฟซบุ๊ก ทาง YouTube เพื่อที่จะ จำหน่ายนะเป็นราคานักแลอืม บาทนี้เป็นไม้ประดับเพราะว่ามันเป็นไม้สวยงามขายได้เป็นราคา ดอกหน้าวัวสีแดงหรือมีสีอื่นอีกไหมคุณตาวิถีไทยมีนะมีสีขาวสีชมพู นะโอ้ได้การมีหลายสีได้ ดอกหน้าวัวสีแดงนี่ คุณครู สามารถที่สิเอามาให้นักเรียนได้วาด ได้ระบายสีเนาะอ่าในชั่วโมงศิลปะ ศิลปะศึกษานี่คุณครูเอาหยิบเอากระดาษดินสอขึ้นมา พวกเธอสั่งครูสิว่าพวกเธอได้เนาะ ลูกๆก็ได้เนาะ <laughs> วันนี้ครูจะให้พวกเธอวาดและระบายสี ต้นดอกหน้าวัวสีแดงเพิ่นว่าเออนี่นี่ คุณครู เอามาให้นักเรียนได้เขาเรียกว่าบูรณาการ ในการเรียนการสอนนะ สอนวิชาศิลปะยังบ่พอ สอนวิชาวิทยาศาสตร์เกี่ยวกับ หน้าที่ หรือว่าลักษณะคุณลักษณะของต้นดอกหน้างัวสีแดงนี่มีประกอบด้วยอะไรบ้างประกอบด้วยใบดอกดอกประกอบด้วยเกสรดอกก้าน แล้วก็มีลำต้นมีไหมลำต้นมีราก แล้วก็พูดถึงหน้าที่ของแต่ละส่วนอันนี้คือการเรียนวิทยาศาสตร์ อืม แล้วคณิตศาสตร์ล่ะคณิตศาสตร์ก็คือเรียนเกี่ยวกับนับดูสิดอกมีกี่ดอกหนึ่งสองสามสี่ห้า เขาเรียกว่าถ้ามีการนับจำนวนล่ะบวกลบคูณหารก็คือเลขนะ ศิลปะ ภาษาได้ไหมภาษาได้ ดอกหน้างัวสีแดงให้นักเรียนคัดนะคัดคำว่าดอกหน้างัวสีแดงนี่เออ คัดเป็นเป็นโตเป็นภาษาไทยนะ วิทยาศาสตร์ก็สอนเรื่องความ ไอ้นี่นี่ หน้าที่ของดอก ก้านใบนะปรุงอาหารอะไรดังนี้เป็นต้น ได้การได้การสามารถที่จะบูรณาการ เกี่ยวกับการเรียนการสอนได้เกือบทุกแขนงวิชานะ การพาณิชย์ได้ไหมได้เอามาปลูกมาเพาะพันธุ์ขายขยายพันธุ์ขายนะ <laughs> ในระดับมหาลัย ก็ต้องพูดถึงการวิเคราะห์วิจัยการศึกษาหาข้อมูลเกี่ยวกับต้นนี้รวบรวมมา ต้นดอกหน้าวัวสีแดงนี่มีพื้นเพพื้นถิ่นมาจากประเทศไหนนะใครเป็นคนเอาเข้ามา อ่ามีกี่สายพันธุ์ สีเหลืองมีไหมสีชมพูมีไหมสีขาวมีไหมนะโอ้ได้การได้การอืม เอาละสำหรับมื้อนี้ขอให้ท่านผู้ชมที่ติดตามคุณตาวิถีไทย อยู่ดีมีแหงสุขภาพแข็งแรงความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีให้เป็นเศรษฐีมือหุ่งมือหน้านอนหลับก็ขอให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นก็ขอให้ได้เงินแสนให้ได้แก้วแหวนมณีโชติเดินทางไปใส่มาใส่ไกลๆก็ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านเคารพนับถือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มีอยู่ทั่วสากลโลกและจักรวาลปกป้องคุ้มครองท่านและกญาติสนิทมิตรสหายของท่านให้อยู่รอดปลอดภัยจากโควิด สิบเก้า และกสัมภเวสีผีปีศาจชั่วร้ายสำหรับพระเอกของเรื่องในเช้าวันนี้ก็คือดอกหน้าวัวสีแดง ไม้มงคลไม้ฟอกอากาศไม้เศรษฐกิจ ครับ ท่านผู้ชม